ต้นบักตำแยพี่น้องต้นบักตำแย บ้านเขาเจ้า จะเป็นแบบนี้เด้ มื้อเช้านี่ยายบนไปเก็บ มื้อเช้ายายบนไปเก็บผัก ฟันสิงโตมาให้กระต่ายไปโดนมือนี่บวมเลยพี่น้องคันมาสั่นบัดนี้ก็เลยว่าพ่อใหญ่ฟังว่า ต้นอันเนี้ยมันตอดฉัน แล้วระบายอย่าไปใกล้มันมันคันมาสั่นต้องเอายาหมองทาเวลามันถือเขาแล้วต้องเอายาหมองทา ระเบิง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 เซ็ตหยังบาทนี่เซ็ตหยังบาทนี่ ง่ายไหมง่าย สิง่ายไหมง่ายรถไปใส่อีกบาทนี่ อันนี้เราก็เอามาใหม่เด้พี่น้องนี่ เอามาใหม่ เอามาใหม่เราจะเอามาตัด อันนี้เพื่อนเพิ่นก็เอาไอ้บล็อกมาไว้ให้ตัดให้ผ้าแล้วเอาใส่ไว้ยังสั่นใส่ไว้บล็อกยังสั่น เดี๋ยวเขาจะมาลากเอาไปไว้หน้าหนาวใกล้แล้วเด้ใกล้สิหนาวแล้วเด้พี่น้อง ใกล้สิหนาวแล้วไปครับ รถอันรับนักเรียนมาส่งเรียบร้อยแล้วไปรับนักเรียนมาส่งบ้านเรียบร้อยแล้ว ยายบนก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็เลยพากันลงมา หลังบ้านในหัวในสวนสิตัว เนี่ยพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านเฮานะใส่ประโยชน์ได้เบิดเด้ อันนี้เพิ่นจะตัดเด้นี่ นี่จะตัดพี่น้องตัดเฮ็ดฟืนเบิดแล้วนี่ก็รอแค่แลนี่ไม้หนาสามไม้กระดานไม้อิหยังสิ ไม้ดีๆนั่นเลย วันนี้บ้านนี่เข้าสวน พ่อใหญ่จัดการของเราอยู่หั่นให้บนเข้าสวนเจ้าของก่อน เรามาเปิดประตูไว้ แมงวันนี่แล้วแมงวันนี่เห็นบ่พี่น้อง แมงวันแมงกระเบี้ยบินเข้ามาแล้วก็มาไข่ ใส่แล้วก็เป็นหนอนบาดนี้ ผักเริ่มจะงาม อันนี้ก็เริ่มจะเป็นตูมดอกแล้วนี่สัวยายบนเมื่อก็ได้เห็นดอกที่ดอก ดาวเรือง เป็นดอกกระจอกไปแจ้แล้ว อันนี้ก็เป็นดอกอันจังใดบุ เป็นผักเป็นดอกไม้แนวใดบุ อันนี้ก็ตูมดอกไงแล้วนี่ เขาให้ ซื้อมามันเป็นถุง ปนกันมาจังมันดอกอีหยังเป็นดอกอีหยังก็มาหว่านไว้มันก็เกิดเบิดพี่น้อง สลัด เบี้ยบักพริก อันจั่งซี้นี่เด็ดไปลวกเลยนี่ กินทั้งก้านทั้งใบนี่ โอ้ ขมอำลำหน่อยๆ นี่แซ่บพี่น้อง นี่คันยายบุญเมือ กินบ่ทัน สิได้ยกไปให้ลูกสาวลาวนำ พ่อกับพ่อใหญ่แล้วว่า ฉันบ่อยู่นี่ บ่มีคนกิน บ่มีคนดูแล เฮาเก็บใส่รถ เอาขึ้นรถไปให้ลูกสาว เอาไปไว้กินเฮาลูกสาวลาวพุ้น อันนี้เห็นบ่พี่น้อง ตะไคร้ยายบุญนี่แทงหน่อ นี่แตกหน่อแตกหนายขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง สิได้กินอยู่เด้ กะเพรานี่ก็แตกแล้ว ติดเรียบร้อย อันนี้ก็ตูมดอกใหญ่แล้ว แต่ว่ามื้อนั้นมีแมงลิ้นหมามากัด เกือบมันตาย เกือบมันเบิด แมงลิ้นหมาล่ะล่ะ บ้านเฮาเอิ้นแมงลิ้นหมานั่นล่ะ บ้านเพิ่นเขาเอิ้นอีหยังดอก ยายบุญจำบ่ได้ พ่อใหญ่ก็บอกอยู่ ก็เป็นทรงเป็นกลิ่นเฮาผัก กลิ่นเฮาดอกไม้อย่างดีพุ้นล่ะพี่น้อง บัดนี้ มีเบิดซุอย่างเลย โหระพอกโหระพา พอได้เก็บไปให้กระต่ายเนาะ ใบแก่ๆ มันนี่ก็ได้ ดอกพริกก็เป็นดอกแล้ว ต้นเป็นหน่วยสุกแล้ว ยังบ่ได้เก็บ นี่ก็ติดอยู่พี่น้อง ติดอยู่ดอก ดอกไม้ดอกไหล ยายบุญสิพาไปถ่ายทางนั้น อันนี้รถพ่อใหญ่เอามาจอดถิ่มไว้นี่เลยเด้พี่น้อง นี่เด้รถที่ ตอนที่ว่าลาวสิไปหายายบุญช่วงปีใหม่ ที่ว่ารถเกตมาหาเอาดากรถเนาะ บ่แม่นปีใหม่บ่ได้ ก่อนที่ยายบุญสิมานี่ล่ะ ก่อนที่ยายบุญสิมา ที่ว่าเขามาหาดาก เอาไปเฮ็ดบ่แล้ว โรงเรียนเปิดก่อน เขาก็เลยเอามาคืน นี่นะ ว่าสิมาหลกหญ้าให้สตรอเบอรี่นี่ สตรอเบอรี่แทงหนายพี่น้องนะเบิ่ง งามคักงามแน่แท้ละเบิ่ง แทงหนายออกมา สวยรวยมันถืกฝนเนาะ ว่าสิมาหลก <coughs> หญ้าให้ บ่ทันได้หลกอยู่ มื้อนั้นหลกได้น้อยเดียว อันนี้เป็นโซนหน้าบ้านพี่น้อง โซนหน้าบ้านแล้วก็บ่มีหยังดอก ก็แปนไม้ลายอะล่ะ ต้นไม้ต้นไหลแค่นั้นล่ะ เป็นฟาร์มงัว ทางนี้เขาเจ้าก็ล้อมรั้วเลี้ยงงัว โบ โบ โบมันเห็นยายบล โบคันอยู่เทิงเฮือนเพิ่น จังค่อยได้วิวดีพี่น้องได้แบบได้ธรรมชาติแบบสุดๆน่ะ โบ อันมีพี่ผู้หนึ่งเพิ่นว่า อันน้องบนอันสังเกตเบิ่งเด้อว่าซั่น อยู่กับอันฟาร์มงัวฟาร์มหยังนี่แพ้กลิ่นแพ้มูลสัตว์บ่ว่าซั่น เออดอกอันนี้งามๆพี่น้องนี่ยามมื้อเช้ามันบานพอจอพอแจ บานงามๆเด้นี่เดี๋ยวมาแดงเก็บไว้เจเวมันดอกอันนี้แหละยายบลบ่ได้ย่างมาไกลจักเทื่อ โบ โบ คือบ้านเฮาบ่พี่น้องว่า เป็นธรรมชาติคือบ้านเฮาเนาะ <laughs> งัวหลายตัวเด้ บ่ปล่อยเพิ่นบ่มันบ่มาทางนี้เบิดมันไปทางไหนแน่บุนี่ งัวเพิ่นหลายเด้นี่ เจ้านี่หลายนะงัว น่าฮักน่าฮักมีตัวอ้วนๆพี่น้อง น่าฮัก เฮ้ย ออกกำลังกายอย่างส้มธรรมชาติไปเนาะ นี่แหละสวนบัก แอปเปิลเขาเจ้าพุ่นน่ะ เฮ้ยแดงจ้ายวายอยู่โลนขับขี้ดินอยู่ โลนขับขี้ดินอยู่แล้วแต่มันเป็น แอปเปิลพันธุ์น้อยว่ะ ต้นพุ่นแหงแดงคักบ่เห็นฮอดใบ ก็บ่ซ้ำน้อยปานใดได้ล่ะเนาะเออ ว่าสิเป็นพันธุ์นี่พี่น้อง เป็นพันธุ์นี่เอง ดกคักดกแน่ ดกจนว่าบ่เหลียวเห็นใบ มีแต่หน่วยอากลากอยู่ นก บ้านเขาเจ้าบ่หาตะล้อมหัวยากเด้พี่น้อง เขาเจ้าปลูกต้นไม้ปลูกต้นสนปลูกต้นหมู่นี้ก็เฮ็ดหัวได้เด้ บ้านเฮานี่โอ้ย มาสิล้อมอยู่ บ้านเฮาล้อมบ่อยู่แล้ว พุ่นดอกไม้เอ้บนอยู่ระเบียงพุ่นโอ้ยงาม ระเบียงบ้านข้างห้องนอน ระเบียงบ้านข้างห้องนอนทึ่งๆ กำลังบานสะพรั่งเลย เดี๋ยวสิเก็บผ้ากันพี่น้อง ยายซักผ้าให้มื้อเช้านี่ เก็บผ้าก่อนแห้งแล้วล่ะ โอ้ย โอ้ย โซนสนามหญ้า โอ้ บักแอปเปิ้ลหน่วยนี่ขึ้นหน่วยใหญ่แท้ ลักกินจักหน่วยกันนะ ลักกินแอปเปิ้ลพ่อใหญ่กัน เก็บผ้าก่อนเด้อพี่น้อง ดอกไม้นี่ก็กำลังแตก กำลังแตก อันนี้ก็กำลังเป็นดอกอีกแล้วพี่น้อง มันเบิดดอกแล้ว สีโอรสเด้นี่ สีโอรส บัดนี้ยายบลตัดยอดตัดไอ้ดอกแห้งมันออกแล้วบัดนี้ เอามาชำใหม่ มันโป่งแตกขึ้นมาเป็นดอกอยู่แล้ว เดี๋ยวยายบลบ่อยู่นี่กะ หิมะลงนี่กะเดี๋ยวก็จะได้เก็บเข้า เก็บเข้ากินเฮาพี่น้อง มื้อเช้าก็ฆ่าอีกเด้ มื้อเช้าก็ได้ฆ่าอีกเด้พี่น้อง น้องเบิ่งอ่ะ น้องเบิ่งกินอันนี้ยายบลน่ะ ฆ่าหลายตัวเด้มื้อเช้า มีอีกบ่ นี่แม่ มันบ่งเขียวไหม เจ้าตัวใหญ่ๆ กินอัน กัดกินหยังตั้งแต่ต้นกุดุดกิดิด ใบมันเกลี้ยงเอาห้อยแล้วพี่น้อง <laughs> บ่แม่น มันกัดตายแล้ว ตัวนี้กัดตายแล้ว มันกัดขาด กัดขาดลงเลยเด้ โอ้ย อุตส่าห์ว่า พยายามยายเจิมสิเอาไปสู่กันกินกับขนมเส้นพะนะ สิฮอดยายเจิมบ่เนาะบาดนี้เนาะ สิฮอดยายเจิมบ่แมงบ่งกินเบิดแล้ว นี่ตัวหนึ่ง ใส่ละ เนี่ยพี่น้อง นี่ตัวมันเป็นตัวจังซี่ นี่ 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 อย่าโลกสวยนะคะ ยายบลจัดการก่อนเด้อ ขาก่อน <laughs> เรียบร้อย ขาตัวหนึ่งกะทุนไปได้หลายเติบอยู่เด้อ มันกินหลายคือหยังนี่เนาะ เห็นบ่ มันกัดขาด กัดขาดเลยเด้พี่น้อง มันกัดขาด กัดขาดเลย กัดต้นมันขาดออกมาเลยเนี่ย เป็นตาหน่ายอีหลีว่ะ เดี๋ยวหาคักๆ เดี๋ยวหาเบิ่งคักๆ อันนี้ก็ได้ตัวบักใหญ่ ได้ตัวบักใหญ่คือกันอยู่ในเนี่ย นี่ต้องหาอีก โอ้ย บนหาขานี่ก่อนพี่น้อง ใส่แล้วพ่อใหญ่ ย้ายรถไปทางไหนละบัดนี้ เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง อยู่บนขาแมงบ่งก่อนเด้อ